ผมชื่อตั๊ก ผมชอบการเย็ดมากเลย ผมน่ะปิดต้องเย็ด ผมชอบคนผมชอบไลฟ์สไตล์ที่โหดรุนแรงซาบซ่าน ผมน่ะปีกะลีกลับไม่ใช่มันน่ะมันกลับแล้วปี ผมอะไรทุกอย่างทุกแนว ผมน่ะชอบทุกท่าทุกคนทุกวัยขนาดคงแก่นมยานผมยังเอามาแล้ว คุณจะถามเรื่องอะไรกับผม
แล้วคุณเย็ดอย่างนี้คุณพกถุงไหมครับ ไหนครับ
ผมยืดอกพกถุง
ไหน
นี่ไง นี่คือไซส์52ถุงยางไซส์52สังเกตง่ายๆหน้าถุงยางจะมีหมวกกันน็อกสีเหลือง และมีเบอร์52ติดอยู่ในหมวกกันน็อก นี่แหละมาตรฐานของชายไทยมันต้องใหญ่ต้องสั้นต้องดำใส่ได้พนาดเลย
วิธีการใช้นะครับ
วิธีการใช้ ง่ายๆไม่ยุ่งยาก
ใช้ยังไงครับ ยังไงครับ
แล้วแต่คุณจะวิจารณาหรือวิจารณญาณของคุณเลยเพราะการใช้แต่ละคนไม่เหมือนกันฉีกถุงออกมาขั้นแรกฉีกถุง
โอ้โห
ขั้นแรกฉีกถุง
ฉีกจริงเลยครับ
ตากูจะทะลุไปข้างนอกแล้ว ขั้นแรกฉีกถุง นี่คือด้านในของเขา ถุงยางทุกอย่างไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่จะผิวขรุขระผิวตะตุ่มผิวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรสน้อยหน่ารสทุเรียนรสสตรอเบอรี่รสส้มรสเปปเปอร์มินต์ทุกอย่างต้องมีน้ำมันขั้นที่สองดึงมันออกมา นี่คือถุงยางเบอร์52นี่คือถุงยางเบอร์52วิธีการใช้ จับตรงจุกหอมไหม หอม จับตรงจุกมานะครับอย่าให้เล็บโดนจุกเพราะมันจะแตกเพราะเวลาคุณปี้แล้วคุณแตกในมันจะแตก ปี้แตกแตกแตก อ้าว คุณชอบใช่ไหม คุณชอบผมรู้แต่คนที่โดนด่าคือผม ผมตัดใจโดนเรื่องนั้นแล้ว นี่คือหำ ผมจะสมมุติว่านี่คือหำ มันเล็กไปเอาอะไรที่มันใหญ่ๆล่ะ มันไม่มี
เอาของนิทิศแล้วกันครับ
ของนี่ที่โอ้มันจะโดนเซ็นเซอร์นะ นี่คือหำ ขั้นแรกเลยคุณจะทำเองก็ได้หรือจะให้แฟนคุณทำก็ได้แล้วแต่คุณชอบถ้าเกิดคุณทำคุณ เอ้าทำเลย
จัดไปครับ
ขั้นแรก เอาหำเนี่ย
ครับ
ใส่เข้าไปในเอาถุงเนี่ยใส่ไปในหำ
คิดว่าหำใส่ในถุง
พยายามบีบถุงไว้
ครับ
จากนั้นก็ถลกลงมา ผิดด้านแล้ว
เอาที่เรียนมา
นี่ ต้องใส่ด้านนี้ จากนั้นก็ถลกลงมา
โอ้โห
ถลกลงมาถลกลงมานิ้วผมสั้น
สองนิ้วสองนิ้วนี่ชี้สองนิ้ว
ถลกลงมาถลกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผู้หญิงยังหัวเราะ แล้วคนอื่นจะเหลืออะไร ผมเนี่ยเสียหน้าสุดๆแล้วถ้าไม่ได้ผมทำไม่ได้หรอก
ทำอะไรอะนะ วาดรูปใหม่เลยเหรอ
เอ้าแล้วดึงออกมาใช่ไหมนี่แหละคือวิธีการใส่ถุงคุณจะอม คุณจะเนี่ย คุณจะแอบตัวนี้หรือคุณจะรับมานี้หรือคุณจะ ได้หมด รสชาติมันเป็นยังไง มันขม หรือไม่ทันใจ เป่า ดูมึงดู หัว โอ้ยปวดหัว เนี่ยคือขนาดของคนไทยที่สมควรจะใช้ อย่าไปใช้ของฝรั่งของฝรั่งมันใหญ่เกินใส่ไม่ได้ของคุณมันเล็ก นี่มีความหนามากถ้ารบรองว่าถ้าคุณแตกคุณจะไม่วันท้องเพราะไอเนี่ยมันรองรับได้หมดถ้าเกิดไม่มีจะใช้ถุงก๊อบแก๊บถุงร้อนถุงนอนแล้วแต่คุณจะหาได้มาใส่ เข้าใจไหม